พร้อมนะ ครับสวัสดีนิสิตที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง เรื่องขั้นคู่เสียงที่เรียกว่า interval นะครับ ขั้นคู่เสียงหมายถึงอะไร หมายถึงระยะห่างของระดับเสียงโน้ตนะครับ2ตัว ก็คือตัวที่ 1 ไปหาตัวสุดท้ายนะครับ ทีนี้เวลาเรายึดเสียง เวลาวิเคราะห์เนี่ยเราจะยึดเสียงใดเสียงหนึ่งเป็นหลักนะครับ โดยวิธีการนะครับ อยากให้นิสิตรู้จัก ขั้นคู่เสียง 2 ลักษณะก็คืออันที่ 1 เราจะเรียกว่า harmonic interval นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ harmonic interval ก็คือมันจะเกิดจากเสียง 2 เสียงเห็นไหมครับ เหมือนกับคล้ายๆ กดพร้อมกัน เป็นคู่เสียงตัวที่ 1 ไปหาตัวสุดท้าย อย่างตัวอย่างก็คือตัวโดไปหาตัวฟา โดยการกดเสียงพร้อมกัน นะครับ อันนี้คือขั้นคู่เสียงนะครับ ที่เรียกว่า harmonic interval นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ melodic interval นะครับ ก็คือเสียงสองเสียงเหมือนกัน เพียงแต่ว่า อันเมื่อกี้เป็นแนวเขาเรียกแนวตั้ง อันนี้เป็นแนวนอนนะครับ ก็ตัวแรกไปหาตัวซ้าย คล้ายๆเหมือนเป็นทำนองนะครับ เช่นตัวโดไปหาตัวซอนอะไรเงี้ยนะครับ โดยกดทีละเสียง นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งสำคัญในเรื่องของขั้นคู่เสียงนะครับนิสิตจะต้องพยายาม เขาเรียกว่าอะไรนับระยะห่างของขั้นคู่เสียงนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ เราจะต้องรู้จักขั้นคู่เสียงเนี่ยเราจะต้องรู้จักอยู่2อย่างคือรู้จักว่าระยะห่างของเสียงมันห่างกันเท่าไหร่ตัวแรกไปหาตัวสุดท้ายนะครับ อันที่1นะครับอีกอันนึงก็คือต้องรู้คุณสมบัติของเขาว่าเขาเป็นลักษณะไหนเป็น major minor perfect ocdim นะครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขอพูดเกี่ยวกับระยะห่างก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน PowerPoint นะครับตัว C ไปหาตัว D เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าคู่2โดเรคู่2โดมีก็คือคู่3โดฟาคู่4โดซอนคู่5โดลาคู่6โดทีคู่7โดโดก็คือคู่8นะครับทีนี้สังเกตนิดนึงถ้าเป็นคู่2เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย nd มันย่อมาจากคำว่า second นะครับ ส่วนถ้าเป็นคู่3มันจะลงด้วย rd เพราะมันมาจากคำว่า third นะฮะ ส่วนคู่4ขึ้นไป นะฮะจะเป็น th เห็นไหมฮะคู่4เลขท้ายของเขานะคู่4คู่5คู่6คู่7เหมือนกันพอคู่8เนี่ยอาจจะเป็น va นะครับ ก็คือย่อมาจาก octava นะฮะ นะครับทันไหมครับอีกทีนะครับโดเรคู่2โดมีคู่ฟาคู่3โดฟาคู่4โดซอนคู่5โดลาคู่6โดทีคู่7โดโดคือคู่8นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเรื่องของระยะห่างทีนี้ระยะห่างมันจะมี ผลในเรื่องตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวบอก นะครับแต่ทีนี้ คนก็จะถามว่าแล้วกรณีเกิดมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันเช่นโดโด เราเรียกว่าอะไรเราจะเรียกว่า unison หรือ unison นะครับแล้วแต่จะออกสำเนียงนะฮะ ก็แจ้งไว้แล้วนะครับโดโด เป็น unison unison ก็คือเสียงเดียวกันนะครับโดเรคู่2โดมีคู่3โดฟาคู่4โดซอนคู่5โดลาคู่6โดทีคู่7โดโดก็คือคู่8นะครับ ทีนี้ ในส่วนของเสียงนะครับ ก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับคุณลักษณะของเสียงด้วยว่ามันเป็นแบบเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า perfect interval หรือเปล่า หรือว่า imperfect interval นะครับ perfect ก็คือสมบูรณ์กลมกลืน เสียงออกมาเนี่ยฟังแล้วไพเราะเสนาะหูนะครับ เสียงกลมกล่อมมากนะครับ perfect นะครับ อีกแบบหนึ่งที่ตรงข้ามกับ perfect ก็คือ imperfect นะครับ ก็คือเสียงมันจะกระด้าง มันฟังแล้วมันแป่งหูนะฮะฟังแล้วไม่สนิทหูนะครับ ทีนี้เห็น ตามทฤษฎีเขาบอกว่าขั้นคู่เสียงที่เป็น imperfect เนี่ยมันมีอยู่ 4 ชนิด ก็คือขั้นคู่เสียงที่เรียกว่า major interval minor interval augmented interval แล้วก็ diminished interval นะครับ ซึ่งในบันไดเสียง major นะครับขั้นคู่เห็นว่ามันจะมีการเขาเรียกเพิ่มขึ้น นะครับ ทีนี้เสียงที่ออกมานะครับนิสิตอาจต้องลองไปกดดูนะครับว่าเสียงเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างไร อันนี้ก็เป็นการเขาเรียก กล่าวตามๆกันมานะครับ ทีนี้อยากให้นิสิตลองไป ทดสอบว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ ตามเอกสารที่อาจารย์ได้ เขียนไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะบอก major เวลาเสียงออกมา ฟังแล้วไพเราะสง่างาม minor ฟังแล้วรู้สึก อ่อนหวานเศร้าอะไรเงี้ยนิ่มนวลนะครับ ส่วนถ้าเป็น augmented เสียงมันจะกระด้าง เหมือนอวกาศนิดนึงนะครับ อยู่ในอวกาศแข็งกร้าวอ้างว้างเดียวดาย ถ้าเป็น diminished ปุ๊บมันจะแปลงหูแล้วก็ เกิดความสงสัยในเสียงเพลงอะไรเงี้ยนะฮะไม่สบายหูนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับจะ ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ นอกเหนือจาก สิ่งที่ระยะห่างของเสียงแล้วนะครับ นิสิตจะต้องมันมีผลนะครับในเรื่องของระยะห่าง พอนิสิตวิเคราะห์ได้ปุ๊บมันจะมีอยู่ 2 สูตร สูตรที่ 1 เกี่ยวกับขั้นคู่เสียงก็คือสูตรเขาเรียกว่าสูตร major นะครับกับสูตร perfect พูดง่ายๆคือระยะห่างของเสียงถ้านิสิตนับได้ นะครับเป็นคู่ 1 คู่ 4 คู่ 5 คู่ 8 อันนี้เราจะใช้สูตร perfect แต่ถ้าเกิดนิสิตนับระยะห่างของเสียงเป็นคู่ 2 คู่ 3 คู่ 6 คู่ 7 นิสิตจะต้องใช้สูตร major นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไปที่สูตรเลยแล้วกันนะครับ สูตรของบันไดเสียง major มีดังต่อไปนี้นะครับ มีสูตร perfect กับสูตร major กรณีที่นิสิตวิเคราะห์ได้เป็น คู่ 1 คู่ 4 คู่ 5 คู่ 8 นิสิตต้องใช้สูตร perfect นะครับ หลังจากนั้นถ้านิสิตวิเคราะห์แล้วไม่เป็นตามที่นิสิตวิเคราะห์ เกิดสูงขึ้นครึ่งเสียงก็จะเป็น augmented นะครับ เช่นเดียวกันจาก perfect ถ้าไม่เป็นตามนั้นลดมาครึ่งเสียงก็จะเป็น diminished นะครับ อันนี้คือสูตร perfect นะครับ ทีนี้สูตร major นะครับ ก็คือระยะห่างของเสียงจะเป็นคู่ 2 คู่ 3 คู่ 6 คู่ 7 นะครับ 2 3 6 7 ที่จะใช้สูตร major กรณีถ้าเป็นตามสูตรก็คือ major ไป แต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่เป็นตามสูตรคือสูงขึ้นครึ่งเสียงก็จะเป็น augmented เช่นเดียวกันนะครับจาก major นะครับ ถ้าไม่เป็นตาม สูตรที่กำหนดไว้ลดลงครึ่งเสียงก็จะเป็น minor นะครับ แล้วหลังจากนั้นเกิด ลดจาก minor อีกครึ่งเสียงก็จะเป็น diminished นะครับ อันนี้ก็คือสูตรของบันไดเสียง major นะครับ ทีนี้ก่อนนั่นเดี๋ยวขอย้อนกลับในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เรื่องของ ว่า อย่าง unison เห็นไหมครับ มันจะเป็นก็เรียกว่าคู่หนึ่ง perfect ก็ได้นะครับ ST นะครับ เลขท้ายนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นคู่2 major นะครับ มันจะห่างกัน2 semitone เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นคู่3 major มันจะห่างคู่4มันจะห่าง คู่4 semitone เห็นไหมฮะ โดฟาเป็นคู่5 semitone มันจะห่างระยะห่างมันห่าง5 semitone ถ้าคู่5 perfect 7 semitone อันนี้คือกรณีนับคำว่า semitone หมายถึงครึ่งเสียงนะครับ ส่วนโทนแปลว่า1เสียง1โทนเท่ากับ2 semitone นะครับ โดลาก็คือ9 semitone โดที11 semitone แล้วก็โดลา12 semitone นะครับ อันนี้คือกรณีนับครึ่งเสียงนะครับ ทีนี้ในส่วนของชนิดของขั้นคู่เสียงนะครับ มันจะมีเป็นขั้นคู่เสียง augmented diminished นะครับ ที่เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ในส่วนของ สูตรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แต่ก่อนที่นั้นปุ๊บ เดี๋ยวอาจารย์ขอพูดถึงเรื่องของคำว่า consonant กับ dissonant นิดนึงนะครับคำว่า consonant ก็หมายถึงขั้นคู่ที่เป็นเสียงกลมกล่อมก็คือเสียงไพเราะนะครับฟังแล้วเสนาะหู ส่วน dissonant ก็คือขั้นคู่เสียงกระด้างนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เป็นกลมกล่อมนะครับ สังเกตนิสิตลองดูใน PowerPoint นะครับ คำว่ากลมกล่อมนี้หมายถึงฟังแล้วไพเราะฟังแล้วสบายใจนะครับ ฟังแล้วมัน น่าฟังนะครับ มันจะมีขั้นคู่ คู่3 major นะครับคู่3 minor คู่6 major คู่6 minor นะครับที่โอเคอยู่นะครับ หรือว่า เป็นขั้นคู่ perfect ก็ได้ หรือเป็น unison ก็ได้ตามตัวอย่างนะครับ อย่างโดไปหามี อันนี้คือคู่3 major ถ้าโดไปหา E flat ก็คือคู่3 minor โดลาคือคู่6 major โดไปหา A flat ก็คือคู่6 minor โดโดก็คือ unison นะครับ คู่1นะครับ ทีนี้ไอ้กระด้างนะครับ คำว่ากระด้างก็คือ dissonant นะครับ ทีนี้สังเกตว่ามันจะเป็นคู่อะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ก็คือคู่2 major คู่2 minor คู่7 major คู่7 minor คู่9 major คู่9 minor เห็นไหมฮะ แล้วก็อาจจะมีเป็นขั้นคู่ที่เป็น augmented เป็น diminished นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ หูที่เราได้ยินเสียงแปลกนะฮะ เนี่ยโดไปหาเรคือคู่2 major โดเรแฟตก็คือคู่2 minor โดหาทีคู่7 major โด B flat B flat นี่ก็คือคู่7 minor นะครับ โดไปหาเรสูงก็คือคู่9 major โดไปหาเรแฟตก็คือคู่9 minor นะครับ อันนี้คือฟังแล้วมันจะแปลงหูนิดนึงนะครับ ครับทีนี้เรื่องของสูตรนะครับ อาจารย์ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นิสิตได้ลองฝึกทำบ่อยๆนะจนกระทั่งเกิดความชำนาญนะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดเกี่ยวเรื่องของขั้นคู่เสียงก็คือการพลิกกลับของขั้นคู่เสียงที่เรียกว่า inversion of interval นะครับ ก็คือง่ายๆ การคำว่าพลิกกลับก็คือการเอาโน้ตตัวที่อยู่ข้างล่าง สลับไปอยู่ข้างบน ตัวข้างบนก็อยู่ข้างล่างสลับกันแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ดังตัวอย่างดังนี้นะครับ เช่นตามโจทย์นะครับ ตัวซอนไปหาตัวทีอันนี้คือคู่3 major นะครับ หลังจากนั้นถ้าพลิกกลับก็คือเอาตัวที่อยู่ข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบน นะครับ จากซอนตัวนี้ปุ๊บก็ย้ายไปอยู่ซอนอันบนเห็นไหมครับ มันก็จะจากคู่3 major พลิกกลับมันจะกลายเป็นคู่6 minor นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวซอนไปหาตัวทีตรงนี้เห็นไหม ถ้าเราพลิกกลับลงมา มันก็เป็นทั้งคู่6 minor ได้เหมือนกัน แล้วแต่นะครับก็ให้นิสิต ฝึกทบทวนนิดหนึ่งเนาะทีนี้อยากให้จำสูตรครับ ระยะ ของขั้นคู่เสียงเวลาพลิกกลับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าด้านหน้าเป็นคู่1พลิกกลับจะเป็นคู่8นะครับ หน้า2หลัง7หน้า3หลัง6หน้า4หลัง5หน้า5หลัง4หน้า6หลัง3หน้า7หลัง2หน้า8หลัง1อันนี้คือเวลา คิดนะครับ อันนี้คือคิด อันนี้ไหมฮะตรงนี้คือซ้ายนี่คือโจทย์ ข้างหลังนี่คือเป็นเวลาเราคิดในใจหรือคิดในเศษกระดาษ แต่เวลาตอบนิสิตต้องตอบทางด้านโจทย์นะฮะ ถามว่าการพลิกกลับมันมีผล ดีอย่างไรมันคือมันช่วยในเรื่องของที่ว่าบางกรณีบางครั้งโน้ตตัวล่างนะครับ มันไม่ได้เป็นชื่อของบันไดเสียงนะครับ พอเราต้องการเอาพลิกกลับเนี่ยมาช่วยในเรื่องของ คือมันไม่เป็นตามสูตร คือระยะห่างของเสียงมันอาจจะเกินคู่8อะไรเงี้ย ที่ว่าต้องใช้สูตร major กับสูตร perfect แต่ทีนี้เกิดกรณีที่มันไม่ตามสูตรนะครับ เช่นตัวล่างปกติตัวล่างเนี่ย มันชื่อโน้ตตัวอะไรมันก็จะเป็นชื่อบันไดเสียงนั้นๆใช่ไหมทีนี้บางครั้ง ไอ้ตัวล่างมันดันเผอิญไม่ใช่เป็นชื่อบันไดเสียงนั้นๆนะครับ ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ เราก็จะใช้สูตรพลิกกลับเนี่ยแหละครับช่วยหรือว่าบางครั้งอาจจะเกินคู่8ระยะห่างของเสียงนะครับ ทีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ชนิดของขั้นคู่เสียงนะครับ เวลาพลิกกลับนะครับ หน้า major หลัง minor นะครับหน้า minor หลัง major หน้า aug หลัง dim หน้า dim หลัง aug หน้า perfect หลัง perfect นะครับ ซึ่งตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ในเรื่องของการพลิกกลับนะครับ เรื่องของขั้นคู่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับโจทย์ให้มาโดโด แล้วพอพลิกกลับโดโด จากหน้าโจทย์เป็นคู่1 perfect เวลาพลิกกลับเป็นคู่8 perfect หน้า perfect หลัง perfect เห็นไหมฮะ พอหน้าปุ๊บเป็นคู่2 major เวลาพลิกกลับเป็นคู่7 minor นะฮะหน้าเป็นคู่3 major เวลาพลิกกลับเป็นคู่6 minor หน้านะครับเป็นคู่4 perfect หลังจะเป็น คู่5 perfect เห็นไหมฮะ หน้าเป็นคู่5 perfect หลังจะเป็นคู่4 perfect นะครับหน้าเป็นคู่6 major หลังจะเป็นคู่3 minor หน้าเป็นคู่7 major หลังจะเป็นคู่2 minor หน้าเป็นคู่8 perfect หลังจะเป็นคู่1 perfect นะครับอันนี้คือ ให้จำไว้นะครับสังเกตว่ามันเวลารวมกันนะครับ1ตรงเนี้ยหน้ากับหลังเนี่ยมันจะบวกแล้วไม่เกิน9เห็นไหม1 8 2 7 3 6 4 5 5 4 6 3 7 2 8 1เห็นไหมครับมันก็จะไม่เกิน9นะเวลารวมกัน นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้นิสิตได้ลองฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้ มีเอกสารประกอบการสอนนะครับ มีแบบฝึกหัดต่างๆให้นิสิตได้ลองฝึกทำนะครับในบันไดเสียงต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องของขั้นคู่เสียงเรื่องของโหมดอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะนั้นก็พยายามนะครับ ทบทวนสิ่งที่อาจารย์ได้บรรยายไว้นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของขั้นคู่เสียงนะครับ ก็ นิสิตสามารถลองฝึก ทำนะครับบ่อยๆนะครับให้เกิดความชำนาญนะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะครับนิสิตก็จะเกิดองค์ความรู้นะครับที่ได้เรียนมานะครับก็คิดว่าสมควรแก่เวลานะครับในเรื่องของขั้นคู่เสียง interval ในวันนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับก็วันนี้ก็ ลาก่อนสวัสดีครับ